สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ ในวันหยุดอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมานอนทุ่งนานะครับ มานอนดักนกนะครับ นี่ตะข่าย ครับนะ ตะข่ายสวรรค์นะครับ ดักเป็นรูปตัววายอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้นกไปทำกับข้าวหรือเปล่านะครับสำหรับ พรุ่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์นะครับ ที่ผมจะนอนคืนนี้ ในเต็นท์ก็ไม่มีอะไรมากนะ มีแต่สัมภาระ ก็มี เท่าที่เห็นนี่แหละครับผ้าห่มนะครับ ถุงใส่อุปกรณ์มานะครับ โอ้มีเสียงนกเขาใหญ่ขันทางนู้นด้วยอาจารย์ น่าจะได้ยินอยู่เนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับเนี่ย วิว ที่ผมเลือกดักตรงนี้เพราะว่าเนี่ยมีแหล่งน้ำนะครับ นกเขาจะมาหากินพวกปลาเล็กพวกหอยพวกกุ้งนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยเอาตะข่ายครับ มาดัก ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะเพื่อนๆเนาะ หาอยู่หากินนะตามวิถีของชาวบ้านนะครับ นี่ก็ ต้นตาล สูงมากครับ นู่นตะวันนะครับ จะตกดินแล้วนะครับ มัน ภาพบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ที่ บ้านนอกนะครับ ตามชนบทนะครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกท่านนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็เข้ามาชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้โต๋เต๋ด้วยนะครับ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับ เสียงนกร้องแต๊กแต๊กต๊อกแต๊กเลยนะครับ ข่ายนะครับ ไม่รู้จะได้ไม่รู้จะหมานไหมเนาะ มีนกบินผ่านนะครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับ รอลุ้นต่อไปนะครับผม วันนี้ผมก็มาดัก กุ้งด้วยนะครับ แล้วก็ดักหนูนะครับ แล้วก็มาดักนกนะครับ วันหยุดทั้งทีเนาะ หาอยู่หากินนะครับ ตามภาษา ชาวบ้าน นี่ตะข่ายดักนก นาก็เกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับ หนูไม่ค่อยมีนะครับ ปีนี้ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม อย่าลืมนะครับ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โต๋เต๋ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับผม